คูโบต้าขับปลอดภัยคลิปนี้ขอแนะนำจุดเสี่ยงที่ไม่ระมัดระวังอาจก่อให้เกิดไฟไหม้ได้มาดูวิธีป้องกันครับ สาเหตุสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ก็อาจจะมาจากการเผาไร่เผานานะครับ เพื่อเตรียมเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูก ซึ่งเป็นสาเหตุของไฟลุกลามและเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ในที่สุด อีกหนึ่งสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้ ก็อาจจะมาจากการเสื่อมสภาพของระบบไฟฟ้าในตัวรถแทรกเตอร์นะครับเช่นการเสื่อมสภาพของระบบแบตเตอรี่ ฟิวส์สวิตช์กุญแจและอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆก็อาจจะสามารถทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ ดังนั้นในการที่จะป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้วันนี้ทางสยามคูโบต้ามีเทคนิคดีๆที่จะมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบที่ตัวรถกันนะครับก่อนอื่นเราต้องจอดแทรกเตอร์ในพื้นที่ราบวางอุปกรณ์ให้ติดพื้นปลดเกียร์ให้อยู่ในตำแหน่งว่างดึงเบรกมือดับเครื่องยนต์และดึงกุญแจออกทุกครั้ง ไม่ควรตรวจเช็คตัวรถขณะเครื่องยนต์ติดอยู่หรือเครื่องยนต์ร้อน และขณะที่ตัวรถมีการเปียกชื้นอยู่นะครับ ก่อนทำการตรวจเช็คบริเวณใต้ฝากระโปรง หากพบเศษฟางเศษหญ้าเศษดินสะสมให้ทำความสะอาดก่อนกรณีที่เป็นโคลนให้ใช้น้ำล้าง ไม่ควรใช้น้ำแรงดันสูงล้างเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดกับระบบไฟฟ้าได้ครับ รวมถึงกำจัดสิ่งที่อาจจะเป็นเชื้อไฟให้ออกจากบริเวณแทรกเตอร์ เราจะมาตรวจสอบสภาพแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ แบตเตอรี่จะต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแบตเตอรี่ไม่บวมไม่แตกขั้วของแบตเตอรี่ขั้วลบไม่หลวม ขั้วของแบตเตอรี่ขั้วบวกไม่หลวม ต่อไปนะครับเราจะมาเช็คในส่วนของกล่องฟิวส์หลักฟิวส์จะต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานกระจกปิดฟิวส์ไม่แตกถ้าฟิวส์แตกหรือฟิวส์ขาดแนะนำให้เปลี่ยนฟิวส์ที่มีขนาดแอมป์ เท่ากันกับของเดิมนะครับไม่แนะนำให้ทำการต่อตรงเอาขดลวดมาต่อต่อมานะครับเราจะทำการตรวจเช็คชุดฟิวส์ย่อย เมื่อเราเปิดฝาครอบกล่องฟิวส์ออกมานะครับเราจะเห็นฟิวส์ย่อยทั้งหมดในตัวของแทรกเตอร์หากเราพบฟิวส์ตัวไหนมีปัญหาให้ทำการเปลี่ยน และฟิวส์ที่ทดแทนต้องมีขนาดแอมป์เท่าเดิมห้ามใช้ฟิวส์ที่มีขนาดแอมป์มากกว่าฟิวส์ของเดิมเพื่อป้องกันความเสียหายของชุดไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าของแทรกเตอร์ ตรวจสอบสภาพของสายไฟ สภาพของสายไฟต้องไม่แตกตามจุดยึดต่างๆต่อไปเราจะมาตรวจสอบไดชาร์จสภาพของไดชาร์จ จะต้องไม่มีรอยไหม้ขั้วของสายไฟจะต้องไม่หลวมถ้าหลวมขันให้แน่น ถ้ามีสนิมให้ทำความสะอาดตรวจสอบปลอกหุ้มขั้วสายไฟต้องไม่ฉีกขาด ตรวจสอบสายไฟและจุดที่อาจจะทำให้สายไฟเกิดการเสียดสีเช็คสายไฟที่เข้ามอเตอร์สตาร์ท จุดยึดสายไฟต้องไม่หลวม ถ้าหลวมใช้ประแจขันให้แน่น ตรวจสอบปลอกหุ้มขั้วสายไฟของมอเตอร์สตาร์ทต้องไม่ฉีกขาด หากพบปัญหาว่ามีการขาดบ่อยของฟิวส์แนะนำให้ติดต่อศูนย์บริการใกล้บ้าน เพื่อเข้ารับการตรวจสอบและแก้ไขของระบบไฟนะครับ เรามาดูสภาพของสายไฟที่ควรได้รับการตรวจเช็คและแก้ไขกันบ้างนะครับ สายไฟที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นชุดสายไฟตัวอย่างที่ผมนำมาให้ดู ทั้งในส่วนที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ และไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เราไปดูในจุดที่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ การสึกหรอของชุดสายไฟต้องไม่เสียหายเข้าไปจนถึงเนื้อโลหะภายใน ถ้าเกิดความเสียหายแค่ฉนวนหุ้มด้านนอก เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยการใช้เทปพันสายไฟพันที่จุดที่ฉนวนมีปัญหา โดยการพันสายไฟนะครับ ต้องห่างจากจุดที่เกิดความเสียหายประมาณหนึ่งเซนติเมตร พันเป็นเกลียวนะครับ ลงหนึ่งรอบและขึ้นอีกหนึ่งรอบ เช็คการพันสายไฟนะครับ หัวท้ายต้องสนิทกับชุดสายไฟเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหรือฝุ่นเข้าไปด้านใน หลังจากที่เราใส่ปลอกหุ้มสายไฟเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็จะทำการพันเก็บตรงจุดหัวท้ายของฉนวนหุ้มสายไฟ โดยลักษณะการพันเราก็พันเหมือนเดิมนะครับ กับที่พันชุดสายไฟที่มีการเสียหายด้านใน เรามาดูสายไฟที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ชุดสายไฟตัวอย่างนะครับ จุดนี้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ สายไฟที่มีการฉีกขาดจนโลหะด้านในขาดออกจากกัน ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยการใช้เทปพันสายไฟพัน อาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร หรือการเสื่อมสภาพจากการใช้งานเป็นเวลานาน แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ โดยติดต่อศูนย์บริการใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับข้อแนะนำในกรณีที่จำเป็นต้องเผาแปลงเพาะปลูกนะครับ เราแนะนำให้ไถรอบแปลงอย่างน้อย สามถึงสี่ เมตร เพื่อป้องกันไฟลุกลาม และห้ามจอดรถทิ้งไว้ในพื้นที่ที่มีการเผา ห้ามใช้แทรกเตอร์ไถกลบดินเพื่อดับไฟ ห้ามดัดแปลงระบบไฟฟ้าของตัวรถแทรกเตอร์ เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร เพื่อให้สามารถใช้งานแทรกเตอร์ได้อย่างปลอดภัย เราควรตรวจสอบสายไฟตามชั่วโมงการใช้งาน หรือแทรกเตอร์ที่มีอายุการใช้งานนานให้ตรวจสอบเป็นประจำ หากพบสายไฟที่มีความเสียหายดังกล่าว ให้ทำการแก้ไข หรือติดต่อช่างบริการเพื่อเข้ารับการแก้ไขนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ทางสยามคูโบต้าขอแนะนำการทำเกษตรปลอดการเผา เพื่อความยั่งยืนของการทำเกษตรกรรม และสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่ออนาคต